แม่คะลูกอายุ หก เดือนใช้ยาสีฟันฟลูออไรด์กี่ ppm คะแม่จำง่ายๆเลยนะคะ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมา ถ้าฟันลูกปกติดีเลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เพราะฟลูออไรด์นะคะจะช่วยป้องกันไม่ให้ลูกฟันผุนะคะแล้วก็ช่วยให้องค์ประกอบแร่ธาตุของฟันนะคะแข็งแรงทนต่อกรดได้เพิ่มมากขึ้นเอาง่ายๆก็คือช่วยป้องกันฟันผุนั่นแหละค่ะคุณแม่คะทีนี้แล้วเราจะเลือกใช้ฟลูออไรด์เท่าไหร่เริ่มต้นได้ หนึ่งพัน ppm นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นฟลูออไรด์ที่น้อยกว่านั้นนะคะ ประสิทธิภาพของการป้องกันฟันผุนะคะ ก็จะน้อยกว่า ดังนั้นก็คือยืนพื้นพื้นฐาน หนึ่งพัน ppm ได้เลย แต่ถ้าลูกนะคะเนาะมีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุนะคะ ฟันมีคราบขาวนะคะ ฟันเป็นรู ฟันแมง ฟันดำ อย่างหลังพาลูกไปตรวจกับคุณหมอฟันเด็กก่อน อาจจะพิจารณาแนะนำให้เลือกใช้เป็นยาสีฟันฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย ppm ก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุได้มากขึ้น ดังนั้นจากที่คุณแม่ถามมาว่าลูก หก เดือนฟันน้ำนมขึ้นแล้วนะคะ เลือกใช้ฟลูออไรด์เท่าไหร่ก็ หนึ่งพัน ppm ได้เลยค่ะคุณแม่คะจะเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กนะคะคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะ มีหลากหลายขนาดฟลูออไรด์ให้แม่ๆเลือกใช้นะคะ หนึ่งพัน ก็มี หนึ่งพันห้าร้อย ppm ก็มีนะคะ มีหลากหลายกลิ่นหลากหลายรสชาติแม่ๆเลือกให้ลูกใช้ได้อย่างเหมาะสมเลยค่ะ ยาสีฟันเด็กของคินดี้นะคะ เป็นแบบ food grade นะคะ ลูกเผลอกลืนได้ไม่เป็นอันตราย ไม่เผ็ดไม่เย็นซ่าไม่แสบปากไม่มีน้ำตาลและมีฮาลาลเลือกให้ลูกใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ ส่วนแปรงสีฟันเด็กนั้นนะคะ จะเลือกเป็นแปรงสีฟันเด็กนะคะของจอแดนนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมา หรือจะเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันเด็กนะคะของ Master Rabbit แบบนี้ก็ได้ค่ะ ทั้งยาสีฟันเด็กแล้วก็แปรงสีฟันเด็กนะคะ พิกัดกดได้ตะกร้าแม่โบนะ